ไฮ หนูกำลังนอนหลับ ไม่หลับสิตื่นแล้ว นี่นี่นี่ ซุปหน่อย หืม ดูมัน ทำหน้าพิมพ์พิมพ์ ยายหนูเอ้ย ขี้อ้อนนะรู้ตัวไหม เราอะ ขี้อ้อนมาก ขี้อ้อนมาก หิวเหรอครับ
และทำไง
หิวใช่ไหมครับลูก
ทำเท่าที่จำเป็น ตอนนี้ต้องรีบหนีไปซะก่อน
จับทั้งชิ้นเลยเนี่ย เมื่อกี้ก็คาบชังชัย คาบทั้งชิ้นเลย คาบทั้งชิ้นมากินเลยเนี่ย คาบทั้งชิ้นมาเลยเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย
ลองนี่สิ จะไปไหนกัน
ไปโกดัง
รู้ไหมเจ้าหมด
ฉันเปล่าหนีคุณต่างหากฉันจะไปหาคู่หูฉัน
โอ้กล้อง
มันกำลังหาข้อมูลอยู่
กินอย่างอร่อยอร่อย หนูชอบอะโวคาโด ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ผมเอง
หนูชอบอะโวคาโด
มันรู้ตัวแล้ว
พี่รู้เพราะหนูกินมาทุกวันนะ ไม่ทุกวันหรอก
ได้ครับ
ส่วนใหญ่กินอะโวคาโดเป็นหลัก
วันนี้แกซวยแล้ว
ลุยอย่างนิ่มเลย บอกมาเนี่ยโห
จะพูดว่าฉันเป็นใคร
เขียวด้วย
ก็จะถาม
นิ่มมาก
พวกคุณมีภาษาอะไรไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
งั้นเหรอ
นี่ ทำไมคุณขึ้นบัญชีเป็นพวกแกและยังทำงานให้กับ
ว่าไงครับ
CIA
ที่รักคุณต้องมาอยู่กับคุณแม่แล้วนะ
<laughs>
จะบอกให้เอาบุญเรื่องนี้มันเกินกำลัง
กิน
งั้นก็ช่วยสงเคราะห์หน่อย
ดูมัน
CIA น่ะ
กิน
มีความลับอยู่4ระดับด้วยกัน
กิน
แต่ละระดับเป็นงานที่จะต้องทุ่มเท
โอ้ยเจ็บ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 
อาจจะต้องใช้พวกพลเมืองหรือไม่ก็พวกนอกกฎหมาย
เสียงเคี้ยว
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นทั้งหมดทำไปเพื่อประโยชน์ด้านความมั่นคงแห่งชาติเป็นหลัก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน มีเจ้านายสองลูกน้องสองหนึ่งในนั้นคือเพื่อนผมแต่ว่าในตอนนี้คุณรู้แล้วแปลว่า
ไม่ต้องม้วนหางปล่อยไปเลยไม่มีใครทำอะไรร้าย ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอก
เดี๋ยวก็จะมีคนมาตามฆ่า
เลี้ยงหนูตัวเดียวไม่ได้เลี้ยงคนอื่น
ที่ตำแหน่งใหญ่ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย
แล้วคุณว่า CIA พวกเขาทำงานกันยังไง
ใช้ข้อมูล
เลี้ยงหนูตัวเดียวเนี่ย
และคุณว่าธุรกิจไหนที่มีชื่อเสียง
ยาเสพติด
มากกว่านั้น จัดการ
โอเคมันก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละนะแต่โทษนะคะอาวุธข้ามชาติแหกคุกเนี่ยนะ
หนูคงชอบใช่ไหม
ยกนิวเคลียร์ให้กับไอ้เท่านั่นน่ะเหรอไม่เอาหน้า
ชอบแหละค่ะ มันอร่อยดี นิ่มด้วย
แบบนี้ใครจะไปเชื่อลง
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกนะ
รสชาติมันก็จะ
คุณก็รู้จักผมดี
จืดๆขมๆหวาน
ผมไม่ทำงานจิ๊บจ๊อบอะไรแบบนั้น
ปะปนกันไป
แล้วคุณตามพวกมันมานานหรือยัง
2 เดือน ตามมาตั้งแต่ฟิลาเดลเฟียแล้ว
ผมว่ามันไม่เข้าท่าเท่าไหร่
หนู กินมากนะลูก
ได้เบาะแสเรื่องพลูโตเนียม
โอ้โห
งานนี้ต้องฝ่าดงกระสุนนะ
ชิ้นที่ 3แล้วตอนนี้ เอ้ยชิ้นที่2พี่ปอกให้หนู4ชิ้น
บ้า
ตอนนี้ชิ้นที่2ชิ้นแรกกินหมดไปเรียบร้อยแล้ว
นายเข้าไปแล้ว
เบอร์รี่นักกิน
ได้ครับ
นักกินแท้ๆเลย กินอย่างเร็วเลย ชิ้นหนึ่งหมด ภายใน5นาที หนูกินหมดเร็วมากเลย หนูรู้ตัวไหม หืม
ไม่เจ้า